สัปดาห์นี้อับดุลก็ยังอยู่ที่อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจ้ามาดูกันสิว่าที่นี่ มีใครจะถามอะไรอับดุลดูบ้าง หรือว่ามีคำถามอะไรถามอับดุลมาได้เลยนะจ๊ะ จักรวาล พลังอับดุล
อับดุลคะ ช่วยตอบคำถามหน่อยนะคะ พอดีครัวที่ร้านนะคะเป็นครัวปูนเป็นเคาน์เตอร์ปูนทำความสะอาดยากค่ะจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคำถามของน้องชะอม อับดุลได้หาคำตอบให้น้องชะอมแล้วไปกันเลยจ้า อาชา อับดุลเข้ามาอยู่ในครัวที่น้องชะอมจะต้องชอบแน่ๆจ้า น้องชะอมจ้าครัวน้องชะอมเป็นกระเบื้องทำความสะอาดยาก อับดุลจะแนะนำจ้ะอ่ะมาดูกันเลย นี่จ้ะครัวปูน นี่ไงเป็นปูนใช่ไหมอันนี้เราเป็น top เป็นสแตนเลสด้วยพื้นผิวของสแตนเลสที่เป็นผิวมันมีความหนาแน่นจึงทำให้คราบต่างๆนี่มันเกาะยากทำความสะอาดก็ง่าย อับดุลอยากเช็ดถูที่นี่ทั้งวันเลยนะสแตนเลสมีหลายความหนานะจ๊ะถ้าความหนาเยอะหน่อยก็จะแพงหน่อย เขาเรียกว่าสแตนเลสเบอร์304หนา 1.5 มิลเนี่ยใช้งานได้ดีทีเดียว ลองดูอุปกรณ์อื่นๆสแตนเลสก็ทำได้นะจ๊ะเช่นนี่ ซิงค์ล้างจานใส่หม้อใส่กระมังได้เลยชั้นวางของ แล้วดูไปทั่วๆจ้ะเห็นไหมเคาน์เตอร์ วางคงวางเขียงอะไรได้หมดเลย และเพิ่มเติมให้น้องชะอมได้ทราบนะจ๊ะว่า ครัวที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีแสงที่สว่างเพียงพอ มีช่องระบายอากาศที่เพียงพอ มีการทำความสะอาดพื้นที่ได้มีการ ติดตั้งระบบระบายน้ำเสียเพื่อจะเช็ดล้าง มีฝาตะแกรงปิดเปิดออกมาได้ทันที เห็นไหมล่ะ นี่ละ ห้องครัวในฝันของอับดุลเลยนะเนี่ย และที่เนี่ยจะบอกว่ากับข้าวอร่อยมากลองมาหากินกันดูนะจ๊ะอับดุลมากินทุกวันทุกมื้อกระโดดมาทุกวันเลยจ้ะ เดี๋ยวลองอับดุลไปหาดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง
หมูสด อับดุลชอบกินหมูสดมากจ้ะ ชอบจริงๆหมูสดเนี่ยแล้วก็กินเหล็ก เดี๋ยวอับดุลขอตัวน้องชะอมไปรับประทานอาหารหมูสดราดข้าวของอับดุลก่อนนะจ๊ะ <laughs> อยากกินจนเนื้อตัวสั่น
น้องชะอมจำเป็นข้อมูลเลยบอกคุณแม่แล้วลองปรับเปลี่ยนแก้ไขดูนะจ๊ะ ไปก่อนเลยจ้า